ราคาทองคำกับทางด้าน YLG นะคะคุณพวรรณ์ นวัฒนทรัพย์นะคะถึงกรอบทางด้านราคาทองคำนะคะประจำสัปดาห์โดยเราจะให้มุมมองกับนักลงทุนทองคำนะคะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์แล้วก็จะมีตัวเลขการซื้อการขายของลงทุนทองคำประจำสัปดาห์ตรงจุดนี้เองนะคะก็มีความน่าสนใจอย่างมากสำหรับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเพราะว่าเทรนด์ตอนนี้นะคะต้องบอกได้ว่าราคาทองคำก็เริ่มที่จะอ่อนลงมาเรื่อยๆนะคะระดับที่ลงทุนยาวและได้กำไรเยอะจะเป็นไปได้ไหมในช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยนะคะกับคุณพวรรณ์นะคะสวัสดีค่ะคุณพวรรณ์คะ
สวัสดีค่ะคุณม่อนค่ะ
ค่ะตลาดก็อ่อนๆมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้
คือน่าจะมาจากรับข่าวที่จีนเมื่อเช้าเนี่ยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
มีการประกาศออกมาว่า บริษัทจีนโดยส่วนใหญ่นะ Q1 เนี่ยผลประกอบการไม่ขาดทุนก็กำไรน้อยกว่าที่เคยคาดกันไว้ อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนที่มีสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือสินทรัพย์ตัวอื่นก็เทขายลงมาก่อนเพื่อมาตั้งฐานดูว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
แนวรับวันนี้เราให้อยู่ที่ 1,630 เป็นรับแรกก็เราเรียกว่าแต่รับแรกแล้วเนาะรับสองก็
ค่ะ
1,620 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ต้องดูค่ะว่าวันนี้จะมีโอกาสได้เห็นไหมอะค่ะ
ค่ะกรอบประจำวันนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้ากรอบระหว่างสัปดาห์ล่ะคะ
ระหว่างสัปดาห์เนี่ยเราก็ยังมองแนวรับอยู่แถว 1,610 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 23,500 บาทต่อบาททองคำส่วนแนวต้านของสัปดาห์เนี่ยเรามองอยู่ที่ 1,670 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ เป็นบาท
20,000
24,450 บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ กรอบก็เหวี่ยงไม่เยอะนะคะแนวรับนะคะ
ค่ะ เรามองว่าไม่น่าจะเหวี่ยงเยอะค่ะแต่ต้องดูทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำคัญอยู่ที่ตอน
ค่ะค่ะ
วันพุธที่ FOMC เนี่ยจะมีแถลงข่าวเกี่ยวกับนโยบายทางการเงิน
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีข่าวอะไรที่ เกี่ยวกับการ ระดมเงินเข้ามาในระบบไม่ว่าจะเป็น QE 3 หรือมาตรการใดๆเนี่ยอาจจะทำให้ทองคำมีโอกาสที่จะเหวี่ยงค่อนข้างสูงแต่ถ้าในเบเนเก้ยังไม่ได้แถลงข่าวอะไรที่เป็นทางลบเชิงลบหรือเชิงบวกกับเศรษฐกิจก็ยังเชื่อว่าโอกาสที่ทางแกว่งก็จะอยู่ในกรอบแคบๆอะค่ะ
ค่ะแนวต้านก็ 1,660 ถึง 1,680 นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็กรอบก็ยังยืนที่ 24,600 กับ 24,000 ต้นๆนะคะ
ค่ะประมาณนั้นค่ะคือเรามองว่าอาทิตย์นี้คงไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ ถ้าในกรณีที่ทางเบอร์นันเก้ส่งสัญญาณมานะคะคุณพวรรณว่ามีโอกาสที่จะ อัด QE3 ออกมานี้ทำให้ราคาทองคำเบี่ยงแบบไหนคะ
เชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นมีค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าในเบนเบเนเก้มีแถลงข่าวออกมาเป็นเชิงบวกกับเศรษฐกิจโอกาสที่ทองคำจะย่อลงมาก็น่าจะมีต่อนะคะ
ค่ะ ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นก็ทองคำจะย่อลงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็ตรงนี้ก็เกาะติดสถานการณ์ในส่วนของราคาทองคำจากอเมริกาเป็นหลักนะคะ
ใช่ค่ะกว่าจะรู้ผลตอนแถลงเนี่ยจะน่าจะประมาณสักคืนของวันพุธน่าจะเป็นเช้าของวันพฤหัสเพราะฉะนั้นผลการแกว่งของทองคำน่าจะเป็นวันพฤหัสค่ะ
พฤหัสนะคะ
ส่ วนวันเสาร์วันศุกร์ที่จะถึงนี้มีการประกาศ GDP ไตรมาส 1ของอเมริกาครั้งที่ 1 ไตรมาส 1นะคะก็ต้องดูว่าผล ของ GDP ออกมาจะเป็นใช่ค่ะ
โตหรือเปล่า ค่ะ ถ้าโตทองก็ลง <laughs> ค่ะ ทองคำนี่ขึ้นอยู่กับตัวการขึ้นลงการเคลื่อนไหวอเมริกาเป็นหลักนะคะ
คือไม่ได้อเมริกาอย่างเดียวเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเรามองสถานการณ์ทั่วโลกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ข่าวที่น่าจะจับตามองที่สุดคือข่าวอเมริกาอย่างตอนช่วงกรีกเนี่ยสังเกตว่าดิฉันจะรายงานเกี่ยวกับข่าวกรีกมากกว่าอันอื่นเพราะว่า
ค่ะ
เราจะมองว่าช่วงไหน topic อันไหนเป็น จุดที่น่าสนใจของทางด้านเศรษฐกิจ ช่วงนั้นทองคำก็จะปรับไปตามนั้นเอาง่ายๆอย่างทองคำเคยล้อไปกับน้ำมันค่อนข้างเยอะ correlation ระหว่าง ทองคำกับน้ำมันเนี่ยเคยอยู่ถึงจุด 7.8 ตอนนี้ก็ลงมาเหลือจุด 4หรือแม้กระทั่งทองคำที่ไปกับยูโรเนี่ยเคยอยู่จุด 7.8 ตอนนี้แทบจะเป็นลบด้วยซ้ำต่ำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำก็จะจับ
ค่ะ
นัยยะสำคัญของตัวไหนก็แล้วแต่ที่มีความสำคัญในตลาดคนพูดถึงเยอะๆก็จะปรับไปตามนั้นนะคะและอีกอย่างหนึ่งถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนชายธงปลายธงต้องดูไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ
แต่ผู้ที่ถือสถานะทองคำมากที่สุดในโลกยังเป็นอเมริกาใช่ไหมคะ
ถือสถานะทองคำเนี่ยมันต้องแยกออกเป็น2ประเด็นถือเป็น
ค่ะ
Gold Future หรือถือเป็น
แท่ง
Physical เป็นแท่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าสมมุติว่าถ้าเป็น แท่งจริงๆเป็น Physical ก็ยังเป็นจีนกับอินเดียอยู่ดีนะคะ
อ๋อแท่งเป็นจีนกับอินเดียนะคะแต่ฟิวเจอร์เป็นอเมริกา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ของอเมริกาวันหนึ่งวันหนึ่งเขาเทรดกันเป็นแสน contract เลยนะคะ1 contract ตก3กิโลเนี่ยแสน contract ก็คูณเข้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ปริมาณสูงมากค่ะ
ค่ะถ้างั้นเอง
ค่ะ
position สำหรับนักลงทุนไทยที่ตาม Gold Future ตอนนี้อยู่ที่ 24,100 ควรที่จะครอง position ยังไงคะ
ก็คิด ถ้าสมมุติว่า ทองคำสามารถกลับขึ้นไปจน อยู่ในช่วงที่พอกำไรได้ดิฉันก็แนะนำให้ทำกำไรออกมาก่อนหรือได้เท่าทุนก็เทคออกมาก่อนเพราะว่าน่าจะปรับกลยุทธ์ในการที่เป็นทองคำย่อให้เข้าซื้อขึ้นให้ขาย ลงปรับเป็นการลงทุนระยะสั้น เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง sideway ยังไม่เห็นทิศทางทองคำจริงๆ ถ้าเห็นทิศทางชัดกว่านี้แล้วก็ค่อยลงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าโอกาสที่ทองคำปรับลงเนี่ยก็อาจจะลงได้มากกว่านี้โอกาสที่จะสามารถซื้อถูกได้ก็ยังน่าจะมีอยู่ค่ะ
ก็รอ short อย่างเดียวใช่ไหมคะถ้าขึ้นไปแรงๆ
ขึ้นไปแรงๆก็รอ short เพราะว่าโอกาสเหมือนทองคำช่วงนี้จะปรับตัวไม่ค่อยขึ้น เพราะไม่มีข่าวอะไรที่จะมาสนับสนุนให้ทองคำสามารถไปต่อ เอาง่ายๆเลยทองคำถ้าสังเกต2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย โอกาสที่จะไปแตะแถว 1,650 1,670 1,670 แถวนั้นเนี่ยค่อนข้างยากค่อนข้างยากมาก พอแตะปุ๊บก็มีการเทขายการทำกำไรออกมา นั่นหมายถึงว่าตลาดค่อนข้างบาง คนที่ short ก็จะเยอะกว่าคนที่ซื้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวการ active ของ future gold future นี่เป็นไงบ้างคะ active ตอนช่วงนี้การเคลื่อนไหวนะคะ
การเคลื่อนไหวช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเบาบางนิดนึงก็ไปตามตลาดนะคะ
ค่ะ อ๋อตลาดทอง
เวลาทองคำใช่ เวลาทองคำย่อเนี่ยบาทก็อ่อนขึ้นมาก็ทำให้บางวันก็ไม่ได้เห็นความต่างมากเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อดังนั้นการลงทุนใน Gold Future ก็ยังไม่น่าสนใจช่วงนี้
ก็ต้องรอจริงๆ ถ้าถามดิฉันเองเนี่ย ถ้านักลงทุนที่ลงทุนระยะกลางกับระยะยาวให้คอย แต่ถ้านักลงทุนที่ลงทุนระยะสั้นก็ย่อค่ะ
เก็งกำไร
ย่อเข้าซื้อแล้วก็ขึ้นให้รีบขายค่ะ
ย่อเข้าซื้อ สเปรดย่อที่
เพราะว่าถ้าใช่ค่ะอย่างอาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทองคำเหวี่ยงแค่ 16 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าปริมาณต่ำมากนะคะ
อ๋อค่ะค่ะก็นั่นคือกลยุทธ์ประจำในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ จนกว่าจะมีทิศทางอะไรที่ชัดเจนขึ้นมาค่ะ
ค่ะชัดเจนก็ต้องรอประมาณวันที่24 25 26นะคะ
ค่ะ
ช่วงกลางสัปดาห์จนถึงท้ายสัปดาห์
ค่ะ ก็ต้องดูว่ามีอะไรอะไรใหม่ ๆ เข้ามา มีอะไรที่ topic ใหม่ ๆ ที่เข้ามาทำให้นักลงทุนเนี่ยกล้าที่จะมาลงทุนเพิ่มหรือเทขายออกมาก็ต้องมองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง sideway โอกาสที่จะขึ้นแรงก็มีลงแรงก็มีค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขึ้นแรงบางคืนนี่50เหรียญหรือ60เหรียญคะ
อยู่ที่นายเบนเบเนเก้เลยค่ะ แกพูดจะเป็นบวกบวกได้มากแค่ไหน
อ๋อค่ะ
แกพูดจะเป็นลบลบได้มากแค่ไหนต้องรอ
ค่ะเพราะทอง
คุณเบนแกแถลงข่าวค่ะ
ค่ะทองโลกเขาจะซื้อขายกันจนถึงตี 2นะคะของบ้านเรานะคะเออ ค่ะแต่
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ของโกฟิเจอร์บ้านเราก็4 ทุ่ม
4 ทุ่มค่ะใช่
ค่ะค่ะท่านที่ลงทุนทองก็เยอะนะคะช่วงนี้ก็ตามข้อมูลกันดีๆนะคะอาจจะพลาดโอกาสหรือเสียโอกาสกันได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณพวรรณ์ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของการลงทุนทองคำอย่างครบถ้วนนะคะสำหรับการลงทุนทองคำเองนะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีการลงทุนหลากหลายรูปแบบนะคะเดี๋ยวนี้นะคะในส่วนของ Gold Future ต้องถือได้ว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะส่วนทองคำแท่งก็ยังเป็นตลาดที่นิยมในบ้านเรานะคะแต่ถามว่าในส่วนของการเคลื่อนไหวตัวที่ส่งผลจริงๆนั่นก็คือตลาดซื้อขายล่วงหน้านั่นเองนะคะที่มีอิทธิพลต่อการเหวี่ยงขึ้นลงของราคาทองคำนะคะแต่การขึ้นลงของ Gold Future ก็ต้องบอกมีความเสี่ยงอย่าง